ขอน้ำหน่อยเลย ขอน้ำหน่อย
ได้ครับ
โทษทีไม่ได้เอามา ได้ครับ
มีกล้องด้วย ของใครเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้ว
มีกล้องแต่จะไม่ถ่ายตอนที่เราเล่นนะ
ตื่นเต้น โอ้โห อ่าลูกเดียวเอง
มึงถ่ายส่งให้พี่เชษดูใช่ไหม
ส่งกันบ้าน
บอกด้วยนะ ไอ้ลุง
เอ๊ะ
หาไม่มา
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
พ่อไปตีแบบจะพี่เชษมาป่ะ
ไป2 ชั่วโมง
ตีที่ไหนวะ
ช่วงนี้ตี ประชาชื่น
ไม่ชวนมาตีกรมยุทธอ่ะ
เออ
กูจะได้เข้าไปหาได้ใกล้ๆบ้านด้วย
มันต้องเข้ายังไงวะไม่เคยเข้าไปอ่ะ
มึงเข้าไปเลยบอกตีแบตมึงก็เสียชั่วโมง120อ่ะ
ต้องทำบัตรป่ะ
ไม่ต้องเข้าไปเล่นได้เลย
อันนี้คนเดียวหรือทั้งกวน
คนดิ
ต่อคน120เหรอ
เฮ้ยสนามแบตไม่รู้ว่ะแต่คือ เขาดีอยู่นะห้องน้ำก็มี
เออเดี๋ยวลองไปดูอาทิตย์หน้า
มึงมามึงบอกกูด้วย
เดี๋ยวไปวิ่งดูก่อน
ไม่มึงมามึงบอกกูด้วยเดี๋ยวกูได้เข้าไปหาพี่เชษหน่อยไปกระทืบกันหน่อย
ได้ได้ได้
ถ้าไม่เคยมาเลย
กำลังชวนอยู่ว่ามาสักเช้าหนึ่ง ยงจะซื้อเสื้อให้โหลหนึ่ง
บอกบ้านกูมีผ้าคีริ้วเต็มเลย
<laughs>
เวทีของสปอบอลนี่หว่า
ไอ้ไซส์สมัคร
หลังจากที่เราเทเซนเตอร์ไปแล้วก็เป็นตัวสมอบอลเป็นตัว
Shopee ป่ะ Shopee ที่กดเข้าไปที่ของไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะ
เมื่อคืนที่เราเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนเนี่ย
สมศักดิ์ศรีแล้ว
เขา
มีอยู่เท่านั้นแหละ
เขาออกมาขอโทษแล้วนี่ เขาออกมาขอโทษแล้วนี่
ไม่ต้องขอโทษ
เยสโด
ในเมื่อทีมมันมี12คน ทีมมันมีกรรมการเพิ่มตัวนึง ที่กรรมการไม่เป็นใจ จับบอลที่ตายเลย
จับเลยครับ
นี่ทุ่มเทดีเนี่ย โดนเก็บเลยอ่ะ
ง่ายง่าย จับบอลกันดิ
สนามเราเสียนายเอกไปชนะเห็นไหม เราแล้วหนึ่งคน ตามมาขาดไป พักก่อนพักก่อน บาดเจ็บจะเพิ่งไปซ้อมพักก่อน
อ๋อคนนี้เคยมาแล้วนี่ใช่ไหม ที่มากับเนี่ย กางเกงส้ม
อ๋อเคยมาแล้วนี่เคยมาแล้วเล่นหลายทีแล้ว
อืม
ที
วิ่งเร็วนะ
อดีตน่าจะเร็วกว่านี้เยอะ
โอ้ดีมากเลย
มือไวมือไว
ดี โอ้
ปัดดีแล้วด้วย
เอา สวย โอ้เบาไปนิดเดียว
จังหวะแบบเน้นไง เน้นก็เลยไม่ได้ปล่อยแรง
กลัวเลยอะดิ
พอเน้นแล้วแบบมุมชิ่งไม่พอ มันไม่มีแรงส่ง
โอ้ยแม่นด้วย
นี่อย่าดูแลนยิงไงก็แก๊กก็แก๊กตัวสูงๆนี่อย่างกับดูแลนพ่อฮะมา ใช้ได้เลยตัวยาวๆอย่างเงี้ย ภาวนาอย่างเดียวให้มันยิงไม่ลง พอมันขึ้นปั๊บนี่ จุดธูปอย่างเดียว
จุดธูปอย่างเดียว
อ่ะก็แบบมุมอย่างนั้นแล้วอ่ะ แล้วยิงห่างตัวด้วยต้องจุดธูปอย่างเดียวเลย เหลือแค่มันพลาดเอง ถ้าจะไล่ยังไล่มาปิดตัวแต่อยู่ข้างนอกเลย
<laughs> โอ้ยไล่ บล็อกไงก็ไม่ทันเอ้ยก็ไม่ไหวอะมันสูง
ไม่ได้บล็อกไม่แค่ว่าไม่ให้เขายิงง่ายแค่นั้นเอง
เออเออใช่
แต่ถ้าเขามาใกล้ๆแล้วเน็ตเขายิ่งกว่าเขาอยู่ตรงนั้นอีก ดูแล้วผมก็เลยเขาจะปิดตั้งแต่หัวกะโหลกนี่แหละ ทำให้เข้าไป ที่เหลือก็ปล่อยไป ใต้กะโหลกแล้วทางเก็บไปแล้ว
แต้มเท่าไหร่แล้วอะ
หายยังไงเดี๋ยวได้ลงทีมผมนี่ไง
ไม่ไม่ไม่เล่นแล้ว
หยุดไปหนึ่งฤดูกาล
มันจะได้ไม่เจ็บมาก
แต่ต้องไม่เล่นแหละถูกต้องแล้ว
อืม
โอ้โห
ถ้าเล่นแล้ว
เดี๋ยวซ้อมไอ้นี่อย่างเดียว
ไอ้นี่ก็ควรจะหยุดเหมือนกันแหละ
เหรอยืนธรรมดาไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ไม่ต้องพักไปก่อนเลยไง แล้วก็
ก็รอ
รอ
อาทิตย์หน้า
ถ้าใจร้อนก็คลายเส้นถ้าใจไม่ร้อนก็ยืดต่อไปรอไป ถ้าไม่ค่อยได้กินก็กินได้คลายเส้นอ่ะ
ยืด ฮะ ยืดยืดมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยไหม
ไม่ต้องใช้เวลาอยู่แล้วยืด มันแค่ยาวิเศษแป๊บเดียวก็หาย อันนี้มันไม่ใช่อักเสบใช่ไหมล่ะ หรือว่าฟกช้ำใช่ไหม
ไอ้ลูกนี้มันหันเองเมื่อวะใช่ไหม
ไม่ไม่เอา
ใช่ใช่
มัน
แบบเขาเรียกอะไรมัน
กล้ามเนื้อมันตึงก่อนแรก
โยกมันก็ไม่เคลื่อนมา
ลองไปหาเนี่ย
ต้องเลย
อันนี้มัน detect หน้า
ตึงตึงแล้วอักเสบด้วย
จับ คน
ถ้าฟกช้ำก็นั่นแหละน้ำร้อนอันนี้ใช้น้ำเย็น
ประมาณ1,000รวมขาตั้ง
ไอ้เนี่ยอะไรนะโคบี้กับเลบรอน ประคบเลย
ฮะ
โปเลยน้ำแข็งไงโปเลย
หัวแข็ง
อะไรนะ เอาไว้เดี๋ยวไปทำที่ หมายถึงว่าเวลาเราเจ็บแล้วเราไม่เหยียดนะเราคอยระวังร่างกายมันจะรู้แล้ว คราวนี้ผมก็ แบบไปเรื่อยๆ รู้นะผมเคยปวดเข่าเดินไม่ได้อยู่ประมาณครึ่งปีอะ ครึ่งปี
เดินไม่ได้เลยเหรอ
เดินไม่ได้ได้คิวเลยอะ
เดินเดินแล้วมันเป็นยังไง
มันจะแป๊บๆตอนที่ผมเล่นนะมันจะแป๊บๆเหมือนทิ้งน้ำหนัก มันจะเหมือนกับ
อ๋อ
มันจะเหมือนไขข้อเข่าเราไม่มี
อ๋อ
มันจะเหมือนไขข้อตรงเนี้ยมันแบบไม่มีไงพอไม่มีมันเหมือนกับ
มันจี๊ดๆนะ
กระดูกมันสี
มันเหมือนมันสีใช่ไหม
กระดูกมันสี
แล้วเหมือนมันเหมือนเส้นเอ็นมัน
มันเหมือนตรงข้อตรงเนี้ยเราจะไม่มี
อ๋อ
มันเหมือนกับกระดูกเรา
อ๋อแล้วเหมือนกระดูกมันสีกัน
แล้วช่วงหนึ่งตอนที่ช่วงนั้นอ่ะ หน้าหนาว
มันปวด
ไม่ใช่ปวดนะหมายถึงถ้าคุณไม่เดินไม่ปวดหรอก ยิ่งน้ำหนักลงบันไดไม่ได้เลย
โหน่าจะเป็นแบบนี้ตลอดชีวิต
ผมดูในคลิปดูต่างประเทศนะต่างประเทศบอกว่าให้เราค่อยๆออกกำลังกายเบาๆไปเรื่อยๆเพื่อให้มันได้
อ๋อ
ก็ค่อยๆยืดก่อนตอนเช้าก็เลย
อืม ก็เหมือน recovery อะนะค่อยๆ recovery
ค่อยๆค่อยๆกลับมา แต่ตอนนี้หมอไทยผมไม่ปรงแล้วผมค่อยๆกลับมา เราก็เล่นเบาๆไปเรื่อยๆให้มัน จนเริ่มหนักได้ ถ้านี้มาก็เน้นยืด เน้นแบบว่าคลายกล้ามเนื้อ พอเล่นบาสแบบนี้เก่งไม่กลัวหรอกกลัวอยู่ไม่นานเพราะว่าไม่ได้เล่นเรื่อยๆ
ไม่ใช่มีถ้ามีวิ่งจริงอ่ะที่มาถึงเราเล่นเลยอ่ะ ไม่ได้ warm ก่อน
นั่นแต่บางทีถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้จะมาเล่น
ยืดยืดก่อน
ออกกำลังกายเบาๆอะไรยืดก่อนเลย
อืม
ช่วงเย็นพอรู้ว่าตอนเช้าตื่นเช้าไงเราไม่มีเวลา
อ๋อ
ใช้วิธีแบบ
เออ เออยืดยืดเยอะ
เล่นจะแบบออกกำลังกายเบาๆยืดก่อนยืดก่อนยืดก่อน แล้วมันจะไม่ค่อยบาดเจ็บไม่รู้นะทำตั้งแต่นั้นมาหลายปีแล้วไม่บาดเจ็บ แต่ว่าเล่นกับคนอื่น เล่นกับคนอื่นได้ก็อย่าง
เอาอะไรก่อนเอาก่อนเอาอะไรก่อน
ไม่ไป
คนนี้ดีกว่าคนที่
สวย